อ้อเวรกรรมผมยิงเขาไม่ตายว่ะเฮ้ยเริ่มมาก็เจอคนบั๊กอีกแล้วครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้โห จะทำอะไรทีมผมล่ะครับ MP5 เชียวนะเพื่อนเกรงใจกันนิดนึงครับ ผมเล่นไปแค่วินเดียวแต่ assist ผมขึ้น4แล้วอะครับท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยนะครับเนี่ย ผมได้ระเบิดฟรีมาแล้วครับ ไม่อยู่อย่างนี้ก็สวยสิครับเพื่อน หลังผมไม่เข้านะครับ
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
พูดก็พูดเถอะผมเองก็ไม่กล้าเดินยัดท่านผู้ชม อันเนี้ยผมเริ่มที่จะกล้าเดินยัดแล้วครับ แต่ผมคิดว่าผมปาระเบิดเอาไว้ดิเอ้ยปาระเบิดว่ะเก็บระเบิดเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ เวนผมตัดไม่ทันครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะแวบๆตรงจุดนั้นน่ะ โอ้ ผมอยากที่จะดันไวเลยว่ะท่านผู้ชมลองไปดูกันหน่อยป่ะครับ ผมอยากที่จะดันไวเลยว่ะท่านผู้ชมลองไปดูกันหน่อยป่ะครับผมเองก็ตั้งใจว่าจะดันไวครับท่านผู้ชมแต่โดนระเบิดตายอย่างนี้ทุกอย่างจบก่อนเลยครับ ถอยออกมาก่อนเลยท่านผู้ชมตรงท่อมีครับ โอ้โห
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอาดิครับเพื่อนเอ็งจะลงมาต่อหรือเปล่าล่ะครับ ถอยมาก่อนครับ ไม่มีความจำเป็นต้องรีบ ขึ้นสโคปรอไว้ก่อนเลยครับ อ้าวยิงโดนหัวด้วยวะเฮ้ย สวยครับเพื่อน ผมช่วยเพื่อนได้เท่านี้แหละครับ โอ้โห เดี๋ยวนะเพื่อน assist ผมละนาวเลยว่ะเฮ้ย แม่งเอ้ย นี่ไม่คิดที่จะแบ่งผมเลยใช่ไหมครับเนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยยุติธรรมเลยครับท่านผู้ชม ดันไปขนาดนั้นผมไม่ได้สักกัน1คิวครับ แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้เองครับเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห อย่างนี้ก็สวยผมดิเพื่อน มาค้างอะไรแบบนี้ล่ะครับหืมน่าจะติดแสงผมอยู่ครับนาทีนี้ ใครก็หนีผมไม่พ้นครับ โอ้โอ โทษทีเพื่อนพอดีว่าผมผิวนะครับ แล้วพี่ดันสุดเลยไง เหมือน 30 นัดของเราจะไม่พอยิงแล้วแฮะท่านผู้ชม ได้ระเบิดฟรีอย่างนี้มาก่อนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ โอ้ ตรงนี้ไม่มีใครเพิ่มเติมแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ยเราจะวัดสุดไม่ได้ครับท่านผู้ชมมันอันตรายเกินไปครับ เป็นยังไงล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะว่าเราจะเอาพกไปยัดเขาอย่างนี้ครับ โอ้โหเพื่อนเล่นผมเกือบตายเลยเอ็งต้องคุ้มกันผมแล้วนะครับสหาย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยศัตรูเขาหลุดเข้าหลังเราได้ยังไงวะเนี่ย
งงนี่มึงก็งงอะติ
ตอนนี้ไม่ขออะไรมากมายแล้วครับไปให้ถึง20คิวผมก็อุ่นใจละ เสียใจจังเลยว่าผมยิงศัตรูไม่ตายครับ ปาระเบิดเสร็จกลับก็พอแล้วครับท่านผู้ชม ได้ระเบิดฟรีมา1ลูกครับ จะไปไหนล่ะครับเพื่อน โอ้ สะพานมีครับ เป็นยังไงล่ะผมบอกเลยระเบิดคนเดียวลงอย่างสวยงามครับ โอ้ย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  เอาระเบิดพี่ย้อยไปกินหน่อยสักลูกก็แล้วกัน ลงแหล่งอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยเสียดายโมงไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ